หากคุณไม่อยากเก็บตู้เสื้อผ้าทุกวัน แต่คุณต้องการตู้เสื้อผ้าที่เป็นระเบียบ เสื้อผ้าไม่สามารถพันไว้ได้หลายชั้น ดังนั้นหากคุณหยิบมาเพียงชิ้นเดียว มันก็จะหล่นลงมา เพียงใช้ตะขอเล็กๆ แบบนี้ก็สะดวกสุดๆ และช่วยประหยัดพื้นที่ในตู้อีกด้วย ตะขอหนีบเล็กๆ ดังกล่าวไม่เพียงแต่สามารถหนีบกางเกงและกระโปรงได้เท่านั้น แต่ยังหนีบได้แน่นหนาและไม่ตกอีกด้วย คุณสามารถเขย่าเสื้อผ้าได้และจะไม่หลุด ยังวางตะขอซ้อนกันเพื่อประหยัดพื้นที่จัดเก็บได้อีกด้วย ไม่เพียงแต่สามารถแขวนกางเกงขายาวและกระโปรงเท่านั้น แต่ยังสามารถแขวนหมวก กระเป๋าถือ และของใช้ในครัวเรือนขนาดเล็กอื่นๆ ได้อีกด้วย ดูสิจะเรียบร้อยขนาดนี้ ในอนาคตจะหาเสื้อผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ได้ง่าย และตู้เสื้อผ้าจะไม่เลอะเทอะอีกต่อไป คุณสามารถแขวนเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆ ทับกันได้ ซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่ได้อย่างมาก 1 ชุดมี 50 ชิ้น ราคาเพียง 630 บาท ตะขออเนกประสงค์สะดวกและประหยัดสุดๆ ตอนนี้ทางร้านกำลังมอบส่วนลด 50% สำหรับสินค้าชิ้นนี้คุณจะรออะไรอยู่ หากคุณไม่ได้เป็นเจ้าของทันที